สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมจะมาต่อให้ ผมจะมาเล่นต่อ โหมดคลาสสิก ไป เล่นเกมต่อ จะไปมาที่ ชนเผ่า อะไร มันไม่ใช่ ไป การโต้ตอบ ของซอสวาด ซอสวาดที่เหลืออยู่พยายามกู้ดินแดนของตนคืน และกำลังส่งทุกอย่างที่เขามี มาหาคุณ เอาชีวิตรอดจากการโจมตี โต้ตอบของซอสวาด ซอสวีดซอสวาดช่างเถอะ มาเรามีสเปียร์ตันแล้วสเปียร์ตัน โกงสุดละถ้าที่ผมเล่นมามันโกงวุบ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  สกินโฟลุบ สกินโฟลุบผมไป มากันก่อน สกินโฟลุบฟอลุบ เป็นไงสกินโคตรเท่เลย สกินปกติไม่ใช่แบบนี้นะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีตีเลย ตีมาเลย โอ้โอ้ กลับกันกลับกัน มาเป็นกองทัพเลย ขอมาพักก่อน ขอมาอัปเกรดกองกำลังก่อน โดไปตี มัน ก็กำลังเชื่อก็ต้องการตอนนี้คือ พลธนูเราจะได้ไปป่วนไปลดกำลังมันหน่อย ต้องการพลธนูเพื่อลดกำลังมัน นิดหน่อยเพื่อที่เวลาเราไปบุกเราจะได้โจมตีมันแบบ ชิวๆเวลามันมาบุกเราจะได้โจมตีมันแบบชิวๆเลย เราไปก่อกวนมันนิดหน่อย ฮับฮับ ไปก่อกวนมัน นิดนึง โอ้โหไอ้พวกกระจอกนี่เด้อ ตัวก็เร็วตีมัน สายฟ้าตัวสายฟ้าโกงดูดิตีแล้วสายฟ้ามีฟ้าแลบด้วย ตัวหอกสเปตันเนี่ยโกง ตีแล้วมีฟ้าแลบ นี่นะ ฟ้าแลบตายซะ โอ้เย่อ่ะแค่นี้ ฮะ แค่นี้ ง่ายเดี๋ยวไปต่อย เออ ไม่เอาโฆษณา ไม่เอาโฆษณาเอาออกไป ชิวชิวไม่เอาโฆษณา ชิวชิว ฮู้รอดละ ขออัปเกรดก่อนนี่อัปเกรดขั้น 2จะได้โหดๆเอาไป ลงมาถึงดินแดนของอะไร แดน มากิคิว ดินแดนนี้ปกครองโดยพ่อมด ที่เป็นที่รู้จักกันว่ามีเวทมนต์ที่สามารถ ให้เหล่าทหาร ราบมึนงงและเวทมนต์อื่นๆที่เรียก บริวาร มาให้ ปฏิบัติ คำสั่งได้ ตามคำสั่งปฏิบัติตามคำสั่งให้ได้ ทำลายรูปปั้น ไมกะคิว เอาออกมาเลย ตัวโกงที่สุดสเปตัน สกินฟอลลับฟอลลับโจฟอลลับพอแล้วตัวนี้ตัวโหดสุด ป่วนมานิดหน่อยดีกว่า น่าจะกาก ขอดูก่อนโอเคกาก ป่วนมันดีกว่า ขอป่วนหน่อยเด้อ มีอะไรบ้าง ขอป่วนหน่อย <laughs> ขอป่วน ไว้กลับแล้วขอไปหนีก่อนเดี๋ยวโดนโอ้ ไปแล้วยิงมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย โอ้ธนูหมอ เขาไปยืน รอก่อน ถ้าเกิดว่ามันยิงธนูเราก็ต้องยิงธนู เออฉลาดเปล่า ถ้าเกิดมันยิงธนูมาเราก็ต้องยิงธนูคืน ไป ให้กันเลยนักธนู ยิงแม่งให้เป็นรูพุนเลยโอ้ เอาเร็วนักธนูให้ ยิงมัน ฟิว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮึ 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 นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โหยนักขึ้นไปนักขึ้นไปไม่ใช่ละ หากเร็ว มาแล้วออกไป ชิว ชิว ออกไป เอ้า มาแล้ว ตีมัน เอ้า ชิว ชิวนกพ่อมดมา ยิงมัน ยิงพ่อมด โอ้ยโดนระเบิด แทงพ่อมดเลย พ่อมดหน้ากากแม่งเวทแรง พ่อมดมันแค่เวทแรงเฉยๆแต่มันกาก ตีมัน ฉันขอไปบุกมันรังมันก่อน เราตกไปบุกไม่ได้เซตันบุกไม่ได้ ต้องใช้นักธนูไป แกล้งมัน ลดมัน ลดประชากร นั่นไงพ่อมดมาแล้ว พ่อมดมายิงพ่อมดเลย ฟิว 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 ตายซะพ่อมด นี่แน่ ที่เหลือก็เหลือแค่กิกกี้ กินกิกกี้เลยนี่แน่ อันนี้แน่ กาก อันนี้แน่ นี่แน่ เอ้า นี่แน่กิกกี้แตก อันนี้แน่ นี่แน่ กิกกี้ยิงกิกกี้เลย นี่แน่เอ้ายิงไม่โดนเอ้า กิกกี้บุกเอ้า ออกไปอีกกิกกี้ เอ้า ไปชิว มันมาอีกสองตัว พ่อมด มาเพิ่ม เอาพ่อมดมา พ่อมดมาเพียบเลย ยิง ยิงมัน มาสเปียตอนกำจัดพ่อมด นี่แน่ นี่แน่ ตีพ่อมด ตีเอ้ย ตี นี่แน่ โอ้ยมาเก็ตบามาเก็ตบาไม่มีฉลาดก่อนได้ไงได้หวย เก็ตบามีฉลาด ตัวนี้ตีแรง โอ้ย ขอกันก่อน ตี ตี น่ากลัวตีละ โอ้ยนักเก็ตบางาก็เลยรู้ตีมันเนี่ย ย่าดีน่าดีน่าดีน่า ดีน่า ดีน่า นี่แน่ นี่แน่ตายนี่แน่ โอ้ย ตัวเพื่อนระเบิดโอ้ย นี่แน่โอ้ยกระเด็น นี่แน่โอ้ย กระเด็นโอ้ย นี่แน่จิ้มเลย ขอจิ้มหน่อยพ่อไอ้ตักแก ขอจิ้มหน่อยนี่แน่ นี่แน่ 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 จิ้มเลยนี่แน่ คนขุดเหมืองก็ไม่เว้น นี่แน่ นี่แน่ จิ้มเลย ตีป้อมตีป้อม กลับมา ขอตีตัว ขอข่ายตัวนึงนี่แน่วายไปละ หุยมาเก็บไป ไปละ เออ นี่แน่ วายมาแล้ว นี่ เตรียมกองทัพให้พร้อมเดี๋ยวเราจะไปบุกมันกัน โอเคแค่นี้ก็พอน่าจะพออีกหน่อยแล้วกัน รอกองทัพอีกหน่อยแล้วกัน ฮู้ฮ่าฮ่า ฮู้ฮ่าฮ่า รอกองทัพอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปบุกมันกันเลย บุก โอ้เราเพื่อนด้วยเราเพื่อนด้วย มาเข้าแถว บุก ไปฆ่ามันกันเลย จูฮูฮ่า ฮูฮูฮู ฮูฮูฮู กัก นี่นะนี่ลุมจวง ฉันแข็งแกร่งแต่ฉันโอ้ย นี่ฉันช่วยจ้วงให้ ฉันช่วยทำ ฉันอยู่ไหนนี่อยู่นี่ นี่นะ ตกไป ได้พ่อมดมาเพิ่ม ว่างพ่อมด ขอมาอัปเกรดตัวกัน ไม่โฆษณาไม่โฆษณาไม่เอาโฆษณาเอาไป ชิว ชิว ชิวอย่าลืมกดซับด้วยถ้าเกิดดูมันถึงตอนนี้อย่าลืมกดซับด้วย ถ้าเกิดไม่กดผมจะโกรธมากแล้วผมก็จะตบหน้าคุณเหลือ30,000ที่ ไม่เชื่อก็ฟังดู เป็นไงพอยัง ลุง ขอสับมือถือแล้วไปเลย